สวัสดีค่ะ กลับมาต่อกันเลยนะคะกับคลิปของการตั้งค่ากล้องติดรถยนต์ VIOFO A หนึ่งสามเก้า นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะไม่ได้มาแค่แบบสอนการตั้งค่าอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็จะมาอธิบายนะคะว่าที่ตัวกล้องเนี่ยปุ่มกดเนี่ยมันกดแล้วมันได้อะไร ตรงไฟสถานะถ้าไฟสีนี้นะคะ มันจะหมายถึงอะไร แล้วก็ช่องต่างๆนะคะ ที่มีที่ตัวกล้องเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่ารอช้าเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ว่าแต่ละอย่างที่พูดไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ซึ่งสำหรับที่ตัวกล้องติดรถยนต์นะคะเดี๋ยวเราก็จะบอกว่าแต่ละปุ่มเนี่ยมันใช้งานอย่างไรนะคะ แล้วก็เนี่ยตามนี้มันคืออะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนแรกเลยดีกว่านั่นคือตรงนี้นะคะ เอ วี เนี่ยอันนี้นะคะก็มีไว้สำหรับเสียบนะคะ เพื่อดูภาพจากกล้องติดรถยนต์แบบเรียลไทม์ผ่านทางทีวีนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบไมโครโฟนภายนอกนะคะ เป็นอุปกรณ์เสริมนั่นเอง ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบกล้องหลัง อันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบกล้องติดในห้องโดยสารนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบกล้องหน้าติดรถยนต์นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบ Type C นะส่วนอันนี้นะคะข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นฐานนะคะ ก็จะมี จี พี เอส อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็จะมีเลนส์กล้องหน้าติดรถยนต์นะคะ ตัวกล้องเนี่ยก็หมุนได้ระดับนี้เลยนะ ก็คือเยอะมากนะคะ แล้วส่วนด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ Memory Card นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีนะคะปุ่ม Reset ซึ่งการ Reset ก็คือเราจะใช้เข็มเนี่ยจิ้มเข้าไปแล้วก็เพื่อทำการกด Reset นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนนั่นเองนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นลำโพงเนาะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นปุ่มกดนะ ที่ปุ่มกดเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะสำหรับปุ่มเปิดปิดเนี่ยถ้าเกิดเรากดค้างเนี่ยจะเป็นการเปิดปิดกล้องติดรถยนต์นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มกดหยุดแล้วก็บันทึกวิดีโอนะคะ ถ้าเกิดเรากดหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นการกดหยุดหรือว่ากดบันทึกวิดีโออ่ะส่วนนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกคลิปฉุกเฉินนะคะ ก็เรากดหนึ่งครั้งมันก็จะล็อกคลิปที่เรากำลังบันทึกอยู่เนี่ยเป็นคลิปฉุกเฉินให้เราอัตโนมัตินะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดไมโครโฟนนะคะ ก็กดเหมือนกันค่ะ กดหนึ่งครั้งก็จะเป็นการเปิดปิดไมโครโฟน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด Wi-Fi นะคะ ก็คือทำการกดค้าง ถ้าเรากดค้างเนี่ยมันก็จะเป็นการเปิดปิด Wi-Fi นั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ที่แสดงไฟสถานะต่างๆ เขาก็จะมีไฟสถานะการบันทึก ไฟสถานะของไมโครโฟนนะคะ ไฟสถานะของ จี พี เอส แล้วก็ไฟสถานะของ Wi-Fi นะคะ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยมันก็จะมีบอกนะคะว่ามันกำลังทำอะไรอยู่นั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะเจียบให้ดูนะว่ามันจะมีสีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของไฟสถานะของการบันทึกนะคะ ถ้าเกิดมันเป็นสีแดงติดอยู่ตลอดเวลานะคะ หมายความว่ากล้องติดรถยนต์เนี่ยกำลังบันทึกวิดีโออยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นสีแดงกระพริบกระพริบนะคะ แสดงว่ากล้องติดรถยนต์เนี่ยมันนะไม่ได้บันทึกวิดีโอ หรือว่ามันนะกำลังอัปเดตเฟิร์มแวร์อยู่นั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ไฟแสดงสถานะไมโครโฟนเนี่ย ถ้าเกิดมันติดเป็นสีแดงเนี่ยแสดงว่ากล้องติดรถยนต์เนี่ยเปิดไมโครโฟนอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดมันปิดแบบนี้นะคะ แสดงว่ากล้องติดรถยนต์เนี่ยไม่ได้เปิดไมโครโฟนนั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้อ่ะของ จี พี เอส นะ จี พี เอส เนี่ยถ้าเกิดไฟสีฟ้าเนี่ยติดอยู่ตลอดเวลารวมถึงไฟสีฟ้ากระพริบกระพริบอย่างเงี้ยแสดงว่ากล้องติดรถยนต์เนี่ยกำลังรับสัญญาณ จี พี เอส อยู่ แต่ถ้าไฟสีฟ้าไม่ได้แสดงนะคะ แสดงว่ากล้องติดรถยนต์เนี่ยไม่ได้รับสัญญาณ จี พี เอส นั่นเองนะคะ อันสุดท้ายนะไฟสถานะแสดง Wi-Fi ถ้าเกิดเนี่ยไฟสถานะแสดง Wi-Fi เนี่ยเป็นสีฟ้ากระพริบกระพริบแบบนี้นะคะ แสดงว่ามันเปิด Wi-Fi อยู่แล้วก็กำลังรอการเชื่อมต่ออยู่นั่นเองนะคะ แต่ถ้าไฟมันเป็นสีฟ้าติดยาวก็คือมันเปิดแล้วมันก็เชื่อมต่อกล้องติดรถยนต์เข้ากับมือถือเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดมันปิดนะคะ มันก็จะคือปิด Wi-Fi นั่นแหละค่ะ ก็คือประมาณนี้นั่นเอง อันนี้ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะคะ ของเจ้าตัวกล้องหน้าติดรถยนต์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่กล้องหลังแล้วก็กล้องติดในห้องโดยสารเลยดีกว่านะคะ ว่าที่ตัวกล้องเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ สำหรับที่ตัวกล้องหลังแล้วก็กล้องติดในห้องโดยสารนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกล้องหลัง ส่วนนี้จะเป็นกล้องติดในห้องโดยสารค่ะ เดี๋ยวเราดูที่กล้องหลังก่อนนะคะ ที่กล้องหลังเนี่ยก็จะมีเลนส์ใช่ไหมคะ เลนส์ของกล้องหลังนะคะ แล้วก็จะมีฐานของกล้องหลังนะคะ รวมถึงนะคะ ช่องสำหรับเสียบสายชาร์จของกล้องหลังก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนที่กล้องติดในห้องโดยสารเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเลนส์ของกล้องติดในห้องโดยสารนะคะ พร้อมกับไฟอินฟราเรดหกดวงนะคะ แล้วก็จะมีฐานแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบสายกล้องติดในห้องโดยสารนั่นเองนะคะ ซึ่งสองตัวนี้เขามีหน้าตาเหมือนกันเลยนะ แต่เขาจะแตกต่างกันตรงที่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยไอตัวที่ติดในห้องโดยสารเนี่ยมันจะมีไฟให้เรานั่นเองนะคะ ก็จะแยกได้ตรงนี้นั่นเองนะ หลังจากที่เรานะคะทำการติดตั้งกล้องติดรถยนต์นะคะ ที่รถยนต์เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราอะค่ะใส่ Memory Card เข้าไปในกล้องติดรถยนต์นะคะ จากนั้นเนี่ยก็ทำการจ่ายไฟนะคะให้กับกล้องติดรถยนต์ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราจ่ายไฟให้กล้องติดรถยนต์แล้วเนี่ยกล้องติดรถยนต์จะเปิดเครื่องให้เราอัตโนมัตินะและตอนที่เปิดเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีเสียงแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะด้วยความที่อันเนี้ยเราอะเคยเปิดใช้งานไปแล้ว เราก็เลยปิดเสียงมันไว้นั่นเองนะและพอหลังจากที่เปิดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรานะคะ กดเปิด Wi-Fi ที่ปุ่มเปิด Wi-Fi ตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยการกดค้างไว้นะคะ แป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ปล่อยนะคะ จากนั้นเนี่ยพอ Wi-Fi มันติดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีฟ้ากระพริบกระพริบแบบนี้นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยทำการนะคะเชื่อม Wi-Fi ของกล้องติดรถยนต์เนี่ยลงไปในมือถือได้เลยนะคะ ก็ไปที่ Wi-Fi ของเรานะคะ แล้วเราก็เปิด Wi-Fi แล้วก็เลือกนะคะ Wi-Fi ชื่อว่า VIOFO นั่นเองนะคะเขาก็จะมีชื่อบอกเรา ซึ่ง Wi-Fi นะคะ ตอนเริ่มต้นเนี่ยที่เขาจะให้เราเชื่อมจริงๆมันจะขึ้นว่า สองจุดสี่จี นะคะ แต่ว่าเราอะเคยเชื่อมต่อไปแล้ว แล้วเราเลือกเป็น ห้าจี อะเราก็เลยมันก็เลยขึ้นเป็นตัว ห้าจี ให้เราเชื่อมต่อนะคะเราก็กดเชื่อมตัว ห้าจี ไปได้เลยนะคะ แล้วหลังจากที่ใครที่ยังไม่เคยเชื่อมต่อเลยนะ มันจะต้องใส่รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลงไปนะคะนี่ก็จะเป็นการเชื่อมต่อนั่นเอง ก็คือเชื่อมต่อเสร็จแล้ว หลังจากที่เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กลับมาที่แอป VIOFO นะคะเราก็กดเข้าไปได้เลยพอหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะพบกับหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมี หน้าจอที่แสดงภาพกล้องหน้าติดรถยนต์แบบเรียลไทม์แต่ถ้าเกิดเราติดกล้องหลังติดรถยนต์ด้วยแล้วก็ติดกล้องในห้องโดยสารด้วยนะคะมันจะมีรูปกล้องนะคะอันเล็กๆของกล้องหลังกล้องติดในห้องโดยสารอยู่ข้างบนด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วถัดลงมาเนี่ยจะเป็น switch camera เนี่ยก็คือเอาไว้สลับกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็กล้องติดในห้องโดยสารให้มันเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะส่วนนี้นะคะก็จะเป็น snapshot ก็จะเป็นการกดถ่ายภาพนั่นเองนะคะทีนี้ส่วนตอนที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยทางข้างล่างสุดเนี่ยตรงซ้ายมือเนี่ยอันนี้จะเป็นเข้าดูคลิปวิดีโอย้อนหลังทั้งหมดส่วนตรงขวามือในรูปเฟืองก็จะเป็นการเข้าสู่การตั้งค่าทั้งหมดนะและถ้าเกิดเราต้องการที่จะเข้าสู่การดูคลิปวิดีโอย้อนหลังหรือว่าดูการตั้งค่าเนี่ยเราจะต้องทำการกดหยุดบันทึกวิดีโอก่อนนั่นเองนะคะเราถึงจะเข้าสองอย่างนี้นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่การตั้งค่ากันก่อนละกันเดี๋ยวพอดูจบแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าวิธีดาวน์โหลดคลิปเนี่ยมันดาวน์โหลดยังไงนะคะก็กดหยุดบันทึกวิดีโอจากนั้นนะคะก็ไปที่รูปเฟืองใช่ไหมพอหลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับ setting ทั้งหมดเลยนะคะมันก็จะแบ่งออกเป็นสาม part ใหญ่ๆนะคะแบบนี้ก็จะมีอะไร video setting อ่า system setting นะคะแล้วก็อ่าเวอร์ชันนะคะทีนี้เรามาดูกันที่ video setting กันก่อนนะคะซึ่ง video setting ในในส่วนแรกนะคะก็จะเป็น video resolution นะคะก็จะเป็นเลือกความละเอียดของกล้องติดรถยนต์ของเรานั่นเองนะอันนี้จะเป็นความละเอียดของกล้องหน้านะคะเราเนี่ยสามารถเลือกได้ที่เป็น ทู เค หกสิบ เฟรม ทู เค สามสิบ เฟรม แล้วก็เป็น Full เอช ดี นะคะก็เลือกได้เลยว่าก็เลือกให้ตรงกับความต้องการของเรานะว่าเราต้องการที่จะใช้แบบไหนนะคะอันต่อไปนะคะ Time Lapse Recording นะคะอันนี้จะเป็นตัวที่เปิดบันทึกได้คือแบบใช้ได้นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้สายต่อตรงอ่ะก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะซึ่งก็จะไม่แนะนำให้ใช้ตอนที่ รถยนต์เคลื่อนที่ไปมานั่นเองเพราะว่ามันทำให้คลิปที่ได้มันเร็วแล้วตอนที่เราต้องใช้เป็นหลักฐานอ่ะมันก็คือแบบว่ามันจะดูไม่รู้เรื่องอ่ะคือมันก็จะไม่มีประโยชน์นั่นเองนะก็จะแนะนำให้ใช้ตอนที่เราเอ่อจอดรถไว้นิ่งๆอะไรประมาณนี้นะแล้วตอนที่เราจอดรถไว้นิ่งๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นการดับรถใช่ไหมก็คือก็ก็ก็ยังแนะนำให้ใช้สายต่อตรง hardwire kit อยู่ดีนะถึงจะใช้อันนี้ได้แบบได้ปลอดภัยมากขึ้นนะแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ใช้เป็น power bank ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยปลอดภัยนั่นเองนะคะอันต่อไปนะคะก็จะเป็น loop recording นะคะอันนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาสามารถตั้งเวลาให้คลิปเนี่ยมันบันทึกวน loop แบบว่าอัตโนมัติที่ความยาวเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมอันนี้ก็จะมีตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม ห้าแล้วก็สิบเลยนะคะซึ่งก็เยอะมากๆนะก็เราก็เลือกเลยว่าเราอยากได้คลิปความยาวเท่าไหร่แล้วก็มาตั้งค่าได้เลยนั่นเองนะคะอันต่อไปนะคะ recording audio นะคะอันนี้ก็จะเป็นการเปิดปิดเสียงไมโครโฟนในกล้องติดรถยนต์นะคือถ้าเราอยากให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยมีเสียงนะคะบันทึกลงไปด้วยเนี่ยเราก็เปิดไว้นั่นเองนะคะอันต่อไปนะคะก็จะเป็นระบบชดเชยแสงนะคะก็จะมีทั้งกล้องหน้ากล้องติดในห้องโดยสารแล้วก็กล้องหลังเลยคือสามารถปรับได้ทั้งสามกล้องเลยนะก็คือดีมากๆเลยเนี่ยคือถ้าเกิดคลิปมันมืดเกินไปเนี่ยเราก็สามารถปรับความสว่างได้ที่ตรงนี้เลยปรับได้สูงสุดถึงบวก สองจุดศูนย์ เลยนะคะแต่ว่าก็จะมีข้อแม้คือ เราไม่ควรจะปรับให้มันสว่างจ้าจนเกินไป ถ้าเกิดมันสว่างจ้าจนเกินไปเนี่ยมันทำให้คลิปของเรามันดูไม่รู้เรื่องนั่นเอง มันจะแบบมันจะมีแต่สีขาวจ้าๆค่ะแบบว่าเออมันก็แบบไม่ดูแบบไม่มีประโยชน์แล้วก็ปรับให้มันแบบว่าพอดีพอดีนั่นเองนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็น ดับเบิลยู ดี อาร์ นะคะหรือว่า Wide Dynamic Range นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ภาพของเราละมีความสว่างเท่ากันทั่วทั้งภาพก็อย่างที่บอกไปว่าก็แนะนำให้เปิดไว้นั่นเองนะคะ ในส่วนต่อไปก็จะเป็น G sensor นะคะ G sensor อันนี้มันจะเป็นความไวนะคะ ในการที่จะให้กล้องติดรถยนต์เนี่ยบันทึกคลิปวิดีโอเมื่อมีแรงกระแทกเกิดขึ้นกับรถยนต์นะคะสำหรับตัวนี้เลยเนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะแนะนำให้ตั้งไว้ที่ low นะ เพราะว่าถ้าเราตั้งไว้ที่ high อย่างเงี้ยมันทำให้เราอะได้คลิปที่มันเป็น G sensor ที่มันล็อกอัตโนมัติอะมันเยอะเกินไปอะคือถ้าเราตั้งไว้ที่ high เพียงแค่เราแบบปิดประตูแบบปึ้งอย่างเงี้ยมันก็บันทึกคลิปให้เราแล้วเออมันก็เลยทำให้เราได้คลิปแบบเยอะเกินไปนั่นเองเนาะอย่างที่บอกไปก็ตั้งไว้ที่ low นะคะ มันจะได้เป็นคลิปที่เหตุการณ์จริงๆเออที่มันแบบกระแทกแรงๆอะไรประมาณนี้นะคะ อันต่อไปก็จะเป็น date stamp นะคะ ก็จะเป็นถ้าเราเปิดไว้เนาะในคลิปวิดีโอมันก็จะมีวันที่แล้วก็เวลาเนี่ยลงไปในคลิปวิดีโอด้วย คลิปวิดีโอในที่นี้หมายถึงคลิปวิดีโอย้อนหลังนะคะ แล้วอันสุดท้ายนะคะในส่วนของ video setting เนี่ยก็จะคือ bitrate นะคะ ซึ่ง bitrate ตรงนี้บอกเลยว่าเป็น bitrate ควบคุมการบันทึกวิดีโอทั้งหมดเลยนั่นเองนะ หมายถึงว่าคือถ้าเกิดเราอะเลือกเป็น High อย่างเงี้ยคลิปวิดีโอที่เราบันทึกได้เนี่ยมันก็จะมีความคมชัดแบบมากๆระดับหนึ่ง แต่ถ้าเลือก Maximum คือความคมชัดมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเลือกไว้ที่ Low เนี่ยคลิปวิดีโอของเราทุกคลิปเนี่ยมันก็จะมีความแบบไม่ค่อยคมชัดนะมีความเบลอๆอะไรประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกิดให้แนะนำก็จะแนะนำให้เลือก High หรือว่า Maximum ไปเลยนะคะ เพราะว่าก็จะไม่แนะนำให้เลือก Low เท่าไหร่เพราะว่าคลิปมันจะแบบสีสันไม่สวยนั่นเองนะคะ และในส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของ System Setting นะคะ อันแรกเลยก็จะเป็น Time Zone นะ ซึ่ง Time Zone ของประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็น จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะคะ ก็เลือกให้มันถูกนะคะถ้าเกิดเราเลือกไม่ถูกเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้งานกล้องติดรถยนต์ได้นั่นเองนะคะ Date Format นะคะก็จะเป็นการเลือกนะคะฟอร์มของวันที่และเวลาที่ให้มันบันทึกลงไปในคลิปวิดีโอนั่นเองนะคะ อันต่อไป Time Synchronization นะคะ อันนี้นะคะถ้าเกิดเรากดเราโอเค ตกลงแบบนี้นะคะ มันจะทำการ sync วันที่และเวลาจากกล้องติดรถยนต์นะคะ ให้ตรงกับมือถืออัตโนมัตินั่นเองนะคะ อันต่อไปนะคะ Boot Delay นะคะ อันนี้มันจะเป็นการแบบว่าสมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ ห้า วินาทีใช่ไหมคะ หลังจากที่เรากดเปิดกล้องติดรถยนต์อ่ะ มันจะต้องรอ ห้า วินาทีนะคะ กล้องติดรถยนต์อ่ะ มันถึงจะเปิดติดให้เรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือหลักการทำงานของมันนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็น ไอ อาร์ แอล อี ดี นะคะอันนี้ก็คือไฟอินฟราเรดนะคะของกล้องติดในห้องโดยสารนั่นเองนะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเปิดหรือว่าเราจะปิดหรือว่าเราจะตั้ง auto นะคะ ก็คือถ้าเกิดแนะนำก็อยากจะแนะนำให้ตั้งเป็น auto นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบว่ากล้องติดรถยนต์เนี่ยไอ้กล้องติดห้องโดยสารนะมันตรวจจับว่าเนี่ยสภาพมันมีแสงน้อยเกินไป หรือว่ามันถึงเวลามืดแล้วที่มันควรจะเปิดเนี่ยมันจะได้เปิดให้เราอัตโนมัตินะ แล้วก็ไม่แนะนำให้เปิดไว้ตลอดเวลา เพราะว่าถ้าเกิดเปิดไว้ตลอดเวลานะไอ้ภาพที่มันแบบเปิดไฟอินฟราเรดไว้ตอนแล้วมันบันทึกตอนที่มันมีแสงค่ะมันทำให้สีมันแบบว่าไม่ค่อยสวยนั่นเองนะคะ อันต่อไปนะคะจะเป็น Parking Mode หรือว่าโหมดบันทึกตอนจอดของเรานั่นเองก็อย่าลืมว่าโหมดบันทึกตอนจอดนะคะ จะใช้งานได้เนี่ยจะต้องใช้สายต่อตรง Hardwire Kit เท่านั้นนะคะ แล้วสายต่อตรงก็มีชื่อว่า เอช เค สาม ซี นั่นเองนะคะ โหมดบันทึกตอนจอดก็อย่างที่บอกไปเนาะว่ามี สาม โหมดก็จะมี Auto Event Detection นะคะ Time Lapse นะคะ ซึ่ง Time Lapse ก็เลือก เอ ฟ พี เอส ได้หลาย เอ ฟ พี เอส เลยนะคะ แล้วก็ Low Bitrate Recording นั่นเองนะคะ อันต่อไปก็จะเป็น Parking Recording Timer นะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นเวลานะคะที่ตั้งให้เราอะใช้โหมดบันทึกตอนจอดนั่นเองนะคะ สมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ หก ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่พอมันครบ หก ชั่วโมงอะสมมติว่าเราเลือกโหมดบันทึกตอนจอดไว้ว่า Auto Event Detection แต่พอมันครบ หก ชั่วโมงปุ๊บ กล้องติดรถยนต์นะคะ มันก็จะปิดเครื่องแล้วก็หยุดใช้งานโหมดบันทึกตอนจอดเลยทันทีนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือความหมายของมันนะคะ อันต่อไปก็คือ Enter Parking Mode Timer นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเวลาที่จะให้เข้าสู่โหมดบันทึกตอนจอดนั่นเองนะก็สามารถมีก็เลือกได้แค่ปิดกับเปิด เก้าสิบ วินาทีนะคะ ความหมายคือสมมติว่าเราเลือกไว้ เก้าสิบ วินาที หลังจากที่เครื่องยนต์เนี่ยมันดับเครื่องไปแล้วเนี่ย เราจะต้องรอให้มันครบ เก้าสิบ วินาทีก่อนนะคะ มันถึงจะเข้าสู่โหมดบันทึกตอนจอดที่เราเลือกใช้งานนั่นเองนะคะ อันต่อไปนะคะคือ parking G sensor นะคะ อันนี้ก็คือความหมายของมันก็คือเหมือน G sensor ที่บันทึกตอนที่เราเปิดใช้โหมดบันทึกตอนจอดนั่นเอง ก็คือตอนที่เราแบบว่าเปิดใช้โหมดบันทึกตอนจอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อตัวไหนก็ตามใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะตอนที่เราบันทึกคลิปมันมีแรงกระแทกเกิดขึ้นด้วยอะค่ะ มันก็จะได้คลิปของ parking G sensor เนี่ยมาด้วยอีกหนึ่งคลิป สมมติว่าเราเลือกไว้แบบ time lapse ถูกไหม time lapse มันบันทึกตลอดเวลาอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะได้คลิปของ time lapse อันนี้ตลอด แต่เผอิญนะตอนนั้นนะมันมีแรงกระแทกเกิดขึ้นด้วยเดี๋ยวมันก็จะบันทึกเป็น parking G sensor เนี่ยแยกให้เราด้วยอีกหนึ่งคลิปประมาณนี้นั่นเองนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็น parking motion detection นะคะ อันนี้นะคะก็คือแนะนำให้เปิดไว้เช่นเดียวกันนะตอนที่เราเลือกใช้โหมดบันทึกตอนจอด คืออย่างที่บอกไปว่าโหมดบันทึกตอนจอดเนี่ยมันสามารถเลือกช่วงเวลาที่ให้เราใช้โหมดบันทึกตอนจอดได้อย่างที่บอกไปว่าหกชั่วโมงใช่ไหมสมมติว่าเราเลือกไว้ หก ชั่วโมง แล้วพอมันครบ หก ชั่วโมงอ่ะโหมดบันทึกตอนจอดเนี่ยมันก็จะหยุดใช้งานเพราะว่ากล้องมันปิดเครื่องอัตโนมัติอ่ะเราก็สามารถเลือกไอเนี้ย parking motion detection เนี่ยอันนี้ไว้ได้นะเป็นการแบบ standby ไว้ตลอดนั่นเองนะคะ ก็คือต่อให้เราไม่ได้ใช้โหมดบันทึกตอนจอดอะไรใดๆเลย แต่เราเปิดโหมดนี้ไว้ แล้วถ้ามันมีนะคะสิ่งเคลื่อนไหวเนี่ยเคลื่อนผ่านหน้าจอกล้องติดรถยนต์ปุ๊บมันก็จะบันทึกคลิปให้เราอัตโนมัตินั่นเองค่ะอ่านี่คือแบบนี้เนาะไม่งงเนาะ ซึ่งต้องบอกกันว่า parking mode นะคะ parking recording timer นะคะ enter parking mode อ่า parking sensor แล้วก็ parking motion detection เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะจะใช้งานได้นะคะ ก็ต่อเมื่อต้องใช้สายต่อตรง hardwire kit เอช เค สาม ซี เท่านั้นนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้สายต่อตรงอันเนี้ยเราก็จะไม่สามารถใช้งานในส่วนนี้ได้นั่นเองนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นการกลับภาพซ้ายขวาของกล้องติดในห้องโดยสารแล้วก็กล้องหลังติดรถยนต์นะคะตัวที่มันเขียนว่า mirror นั่นเองนะคะ และอันและอันถัดมานะคะก็จะเป็นการกลับหัวนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็กล้องติดในห้องโดยสารคะสามารถตั้งได้เผื่อเราเนี่ยติดกล้องแบบกลับหัวอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถกลับภาพได้นั่นเองนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็น notification sound นะคะจะเป็นเสียงแจ้งเตือนนะคะ ก็จะเป็นเสียงแจ้งเตือนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงปุ่มกดเสียงแจ้งเตือนต่างๆนานาเปิดเครื่องปิดเครื่องอะไรประมาณนี้นั่นเองก็จะอยู่ในนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ต้องการที่จะเปิดอย่างใดอย่างหนึ่งก็เลือกได้หรือจะเปิดทั้งหมดหรือว่าจะปิดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็จะแนะนำให้เปิดไว้ทั้งหมดนะคะ แต่อันนี้นะคะเราแบบว่าทำการตั้งค่าให้ดูแบบผ่านกล้องเงี้ยเราก็เลยเลือกปิดทั้งหมดเพราะว่าเวลาเราเข้ามาตอนที่เราตั้งค่ากล้องติดรถยนต์ผ่านทางมือถือมันจะมีเสียงติ๊ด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 ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะคะ ทีนี้อันต่อไปนะคะก็จะเป็น voice notification language นะคะ อันนี้มันก็คือเสียงแจ้งเตือนตอนที่กล้องติดรถยนต์มีปัญหานั่นเองนะ เราสามารถเลือกภาษาที่เราจะแจ้งเตือนได้อย่างที่บอกไปในคลิปรีวิวการตั้งค่ามั้งที่บอกว่าเออมันแจ้งเตือนเป็นภาษาอังกฤษ มันไม่ได้แจ้งเตือนเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างเดียวนะ มันยังแจ้งเตือนเป็นภาษาอื่นได้อีกนะคะ แต่ยกเว้นภาษาไทยนะคะ ยังไม่มีนั่นเองนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็น live video นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดูวิดีโอแบบเรียลไทม์ของกล้องหน้ากล้องหลัง หรือว่าจะเป็นกล้องติดในห้องโดยสารหรือว่าจะเลือกทั้งหมดได้นั่นเองนะคะ อันต่อไปก็จะเป็น จี พี เอส นั่นเองนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเราเลือกได้ว่าเราจะเปิดหรือจะปิด ถ้าเปิดก็จะดีกว่าปิดแน่นอนนะ เพราะมันจะมีความเร็วแล้วก็พิกัดเนี่ยลงไปในคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอของเรามันก็จะมีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้น อันต่อไปก็จะเป็น Speed Unit นะ อันนี้ก็คือเลือกความเร็วรถนั่นเองนะ หน่วยความเร็วรถนะก็จะมีกิโลเมตรกับไมล์นะคะ ก็มี สองค่านี้เท่านั้นนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ จี พี เอส Info Stamp ก็คือ ตอนที่เราเลือกเปิดใช้งาน จี พี เอส นะคะ ก็คือสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ในคลิปของเราเนี่ยแสดงเอ่อทั้งความเร็วรถแล้วก็พิกัดเลยไหม หรือว่าแสดงแค่ความเร็วรถ หรือว่าแสดงแค่พิกัด หรือว่าจะไม่ต้องแสดงอะไรเลย แต่ว่าเปิดใช้งานไว้ อันนี้ก็สามารถทำได้นะ อันต่อไปนะก็จะเป็น Camera Model Stamp นะคะ ก็คือถ้าเราเปิดไว้เนี่ยในคลิปวิดีโอของเราอ่ะก็จะมีชื่อของเจ้าตัวกล้องติดรถยนต์ตัวนี้นะคะ บันทึกลงไปในคลิปวิดีโอด้วยนั่นเองนะ คลิปวิดีโอย้อนหลังนะคะ อย่าลืม และอันต่อไปก็จะเป็นความถี่นะคะ ซึ่งความถี่ของประเทศไทยเนี่ยก็คือ ห้าสิบ เฮิรตซ์นั่นเองนะ และอันต่อไปนะคะก็จะเป็น ที วี Format นะคะ ซึ่งเจ้าตัวกล้องติดรถยนต์นะคะ VIOFO A หนึ่งสามเก้า ตัวนี้สามารถดูภาพแบบว่า Real Time เนี่ยผ่านทางทีวีได้ เออ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยนั่นเองนะคะ แล้วการที่จะดูภาพแบบผ่านทางแบบทีวีได้เนี่ย ก็จะต้องเลือกนะคะ ฟอร์มของทีวีให้ถูกต้องนะ ซึ่งฟอร์มทีวีของในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็น เอ็น ที เอส ซี ตัวนี้นะ ก็ให้เลือกตัวนี้แล้วก็กดเชื่อมเข้ากับทีวีได้เลยนะคะ อันต่อไปก็คือ Format เอส ดี card นั่นเองนะคะ ซึ่งไอ้ Format เอส ดี card ตัวนี้นะ มันจะเป็นการลบคลิปแบบถาวรนะ ถ้าเกิดใครที่ต้องการจะ format mem ตรงนี้จะต้องแบบว่าเออเอาคลิปวิดีโอที่สำคัญสำคัญออกไปก่อนนะ เพราะมันไม่สามารถกู้คืนไฟล์ได้นั่นเองนะ อันต่อไปนะคะ Reset Camera Setting นะ ก็จะเป็นการคืนค่าโรงงานให้กับเจ้าตัวกล้องติดรถยนต์ เอ หนึ่งสามเก้า ตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นค่าเริ่มต้นนะ อันต่อไปนะคะ Wi-Fi Channel นะคะ นี่ไงอย่างที่บอกไปว่าเขาสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกเป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หรือว่า ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็ถ้าเกิดเราเลือกใช้ สองจุดสี่ เนี่ย มันก็จะเชื่อมเป็น Wi-Fi ตัว สองจุดสี่ คือเราต้องไปเชื่อม Wi-Fi ใหม่นะ แต่ถ้าเกิดเราเลือก ห้า เนี่ย มันก็จะเชื่อมอีก Wi-Fi อีกที่มันเป็นชื่อ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะ อืม ก็ประมาณนี้นั่นเองนะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็น Wi-Fi Name ก็คือสามารถเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ได้นะ เป็นชื่อ Wi-Fi ของเราเอง ต่อไปนะคะก็จะเป็นสามารถเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ของเราได้นะคะ บางทีเราอาจจะแบบว่าไม่ได้อยากใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ เพราะว่ากลัวคนอื่นจะมาเชื่อมใช้งานกล้องติดรถยนต์ของเราได้นะคะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็น Custom อ่า Tag Stamp นะคะ ก็คือเป็นการแบบว่า คือเราอะสามารถพิมพ์ลายน้ำเป็นของตัวเราเองให้บันทึกไปในกล้องติดรถยนต์ได้นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ car เนี้ย number เนี้ย อันนี้จะเป็นการที่เราสามารถพิมพ์ป้ายทะเบียนรถของเราเนี่ยลงไปนะคะ เพื่อให้มันบันทึกลงไปในคลิปวิดีโอได้เช่นเดียวกันนะ ซึ่งตัวอักษรเนี่ยก็จะพิมพ์ได้แค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวเลขก็พิมพ์ได้ทุกเลขเลยนะ ตัวอักษรภาษาไทยยังไม่สามารถพิมพ์ได้นะคะ อันต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงพื้นที่ของ Memory Card ที่ยังเหลืออยู่นั่นเองนะคะ อันนี้นี่ แล้วในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของเวอร์ชันก็จะมีอ่ะ app version ก็คือเป็นเหมือนเวอร์ชันของกล้องติดรถยนต์ตอนนี้นะคะ รวมถึงเฟิร์มแวร์ที่กล้องติดรถยนต์ใช้ตัวล่าสุดเนี่ยคือตัวไหนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าทั้งหมดของเจ้าตัวกล้องติดรถยนต์ A หนึ่งสามเก้า นะคะ และต่อไปนะคะเป็นการดูคลิปวิดีโอย้อนหลังแล้วก็ดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าจะต้องกดหยุดบันทึกวิดีโอก่อนนะคะ หลังจากที่กดหยุดบันทึกวิดีโอเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาที่ตรงนี้ได้เลย หลังจากที่เรากดเข้ามานะคะ เราก็จะพบกับคลิปวิดีโอย้อนหลังทั้งหมดนะคะ อยู่ในหน้านี้ และถ้าเกิดเรากดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เรากดล็อกไว้รวมถึงคลิปวิดีโอที่ได้จาก G Sensor ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ที่ได้จากโหมดบันทึกตอนจอดนั่นเองนะคะ ทีนี้หลังจากที่พอเราอยู่หน้านี้และเราต้องการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอเนี่ยก็ให้เรานะคะเลือกที่คลิปวิดีโอมาหนึ่งคลิป หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วเนี่ยทางมุมบนขวามือเนี่ยก็จะมีลูกศรชี้ลงนะคะ แล้วก็รูปตัวถังขยะนะ ถ้าเกิดเราต้องการจะดาวน์โหลดก็กดที่ลูกศรตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าต้องการที่จะลบก็กดที่รูปถังขยะก็ลบได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะไปอยู่ในมือถือของเราเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการดาวน์โหลดวิดีโอจากกล้องติดรถยนต์ลงในโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการตั้งค่าการใช้งานรวมถึงการอธิบายปุ่มกดต่างๆ ที่เจ้าตัวกล้องติดรถยนต์เนี่ยว่ามันทำยังไงใช้งานยังไงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครนะคะแบบว่าอย่างที่เคยบอกบอกไปแล้วเนาะว่าอยากเห็นการติดตั้งเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะถ้าเกิดเยอะจริงๆอ่ะเราก็จะทำให้นั่นเองนะคะ ยังไงคลิปนี้เราก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นการรีวิวอะไรนะคะ ก็รอติดตามได้เลยค่ะคือกดติดตามนะคะ แล้วก็กดแบบว่าสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เวลาที่เราลงคลิปถัดไปเนี่ยจะได้รู้นะคะว่าเออมันแบบมีคลิปอะไรว่ามันเป็นคลิปอะไรนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ